เขาบอกว่าภายในปี 2050 อีก 40 ปีจากนี้ไป มุสลิมจะมีจำนวน1 ใน 3ของมนุษยชาติ ตอนนี้เพียง1 ใน 5แปลว่า5คนมีมุสลิมอยู่1อีก 40 ปี3คนมุสลิมหมด คำถามที่พวกเราต้องถามในฐานะที่เป็นเยาวชนและในฐานะที่จะเป็นผู้นำในอนาคตของประชาคมมุสลิมก็คือ1 ใน 3คน อีก 40 ปีข้างหน้าพวกเรายังมีชีวิตอยู่1 ใน 3คนนั้นจะเป็นผู้นำเขา หรือว่าจะเป็นผู้ตามเขา หรือว่าจะเป็น ผู้ที่จะ อยู่ ตามว่าเขา มนุษยชาติในประชาคมอื่นอุมมะห์อื่น แลหน้าแลตากันแล้วกันหน้าตื้นกันทุกคน ตาก็ใสกันทุกคน ยิ้มแย้ม พร้อมที่จะรับคำท้าทาย ที่บอกว่ามุสลิม จะต้อง เป็นอุมมะห์ที่เป็นแบบเป็นอย่างเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเพราะฉะนั้น1 ใน 3คนซ้ายคนขวาจะต้องเป็นคนที่มองมาที่คนกลางคือคนที่เป็นมุสลิม ที่เป็นตัวอย่างให้เขาได้เป็นผู้นำให้เขาได้ อินชาอัลลอฮ์ ชีวิตที่จะประสบความสำเร็จ หนึ่งต้องมีความฝันก่อน หนึ่งต้องฝันว่าจะต้องทำให้ได้อะไรก็ตามที่เราอยากจะฝัน หนังอยู่ตรงนี้ฝันไก่ฟักไก่ฝันอยากได้มาก อยากไปเลย